ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับ จอรถไถซิ่งครับ ครับวันนี้เราพามาดูมันของไอเซดอทนะครับนี่ ครับมันเซดอทด้วยนี่ไม่ใช่มันผมนะมันเพื่อนครับ มันบอกว่าให้มารีวิวให้มันดูหน่อย จัดให้ครับจัดไปนะครับขอครับ อันนี้มันเซดอทประมาณ6 เดือนแล้วครับ ปลูกพร้อมกันนะครับใกล้ๆกันเลย นะครับ อันนี้เขารองพื้นได้แล้ว1 กระสอบนะครับพัน81นะครับ รองพื้นพร้อมยกร่องนะครับใส่กับพานยกร่องเลยครับเนี่ย ดูครับ รองพื้นอย่างเดียวไม่มีปุ๋ยอะไรใส่เลยครับรองพื้นอย่างเดียวจบเลยครับยิงแค่ยาฆ่าหญ้านะครับ นี่ครับ อันนี้มัน6 เดือนนะครับ มัน5 เดือนครับนี่ อันนี้เขาก็แทกร่องนะห่างนะครับ น่าจะเป็นร่องเศษนะครับตรงนี้ อันนี้คือรองพื้นอย่างเดียวนะครับรองพื้นสูตรตราหัวอะไรตราคนเขียวอะไรนี่แหละ ไร่ละ1 กระสอบนะครับคือรองพื้นพร้อมที่เราพร้อมกับยกร่องเลยครับ นี่ครับ แต่ได้ข่าวว่ามีคนมาจองต้นแล้วนะครับว่าต้นงามมากเลยตรงนี้ นะครับ อันนี้เขาก็ จ้างเขาปลูกนะเซดอทเนี่ย เซดอทจ้างเขาปลูกนะครับ ก็ไม่ห่างนะครับ70-80ครับ ครับนี่50มั้งเมื่อเพอนี่ ตามห่าง นะครับนี่น่าจะเฒ่าแก่เขามาดูแล้วเมื่อเช้าเฒ่าแก่ดอทมาดูแล้วเมื่อเช้า น่าจะโกยดูของมันมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้มียิงทางบงทางใบนะครับก็ รองพื้นอย่างเดียวก็ยิงยาฆ่าหญ้าก็จบเลยครับนี่ ปล่อยทิ้งครับถามเจ้าของเขาอยู่ก็ว่าจะใส่ปุ๋ยไหมเขาว่าไม่ใส่แล้วครับ ถามว่าระเบิดไหมไม่ระเบิดครับคือรองพื้นแล้วจบเขาก็รอถอนเดียวครับเขาว่าคอยดูผลงานครับเขาคุยอย่างเดียวครับเนี่ยเจ้านี้ เขาบอกมาครับ แต่เขาว่ามีต้นมันนี่มีคนมาจองมาแล้วนะครับ1,081ครับ ยอมรับเขาเถอะครับมันสวยจริงครับยอมรับอยู่ครับแต่ไม่รู้หัวจะเป็นยังไงครับ มันก็ปลูกอะไรกันกับผมนะครับ สูตรคนเขียวอะไรเลยครับถุงละ600 กว่าบาท รองพื้นไล่ลูกละกระสอบนะครับเห็นเสียแล้วเขาบอกมาครับ ก็การเตรียมดินก็ไม่มีรากหมาก็ใส่พักดินไว้ แล้วใส่ครับไถไว้ได้ก็ดีครับไถไว้ก่อนถ้าพักได้เป็นเดือนได้ยิ่งดีครับพูดถึงการปลูกมันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วเขาน่าจะพักได้เป็นเดือนเลยฝั่งนี้ ตรงเนี้ย แต่ตรงนู้น ตรงไหนตรงกลางมั้งที่ให้ผมมาถอน อันนั้นเขาไถยกลงเลยครับตรงนั้นตรงกลางจะมีหญ้าหน่อยๆครับ เนี่ยครับทำมันได้สากับเสร็จ แต่สำหรับผมก็การปลูกมันของผมก็ส่วนของผมก็คือการรองพื้นก็รองพื้นธรรมดานะครับผมไม่รองพื้นเคมีนะครับผมจะรองพื้นพวกชีวภาพครับ แล้วก็ผมก็จะเดินหยอดตามโคนอีกรอบหนึ่งครับ แต่สูตรเซดอทนี่เขารองพื้นอย่างเดียวครับ แล้วเราเก็บผลผลิตทีเดียวครับพ่นแต่ยาฆ่าหญ้านะครับ เขาโกยดูหัวครับแหมมัน เดี๋ยวมาดูมันหัวเขาหน่อยครับนี่เขาโกยดูมาเช้าโกยดูรอยมัน ดอทมึงดูไอเซดอทดูคลิปนี้อย่าว่ากูด้วยกูโกยรอยเก่ามึงอะไร โอ้ ใช้ได้ครับพี่น้อง นี่อู้ เจ้าของเขาว่าจะเอาไร่ละ5 ตันนะครับนี่ โอ้พอได้ครับพอได้อยู่81นะครับนี่ ดูครับ โอ้โหดีป่ะ แต่พูดถึงของผมก็แบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าของผมมันนั่นนะครับผมไม่ได้พักดิน ของผมไม่ได้พักดินนะครับแต่เสร็จแล้วก็พักดินนะครับ คือตรงนี้พักดินนะ สะอาดซ่านนี่ครับมันเขาเดี๋ยวจะว่าผมคุยเข้าไปดูลึกๆเลยก็ได้ครับ หรือว่าผมอวยมันของเพื่อนนะครับ นี่มันเพื่อนผมนะครับก็เซดอทนี่เองครับเพื่อนกันนะครับ ปีนี้ผมกับเซดอทเขาทำมันแข่งกันนะครับ ผมว่าจะเอาไร่ละ10 ตันครับไม่รู้จะได้ไหม โอ้ดินแตกกระจายนะครับพี่น้อง ดูครับ81นะครับนี่ 81อันนั้นเกษตรศาสตร์ที่เขาซื้อผมมานะครับตอนนู้น โอ้เกษตรศาสตร์ก็ไม่เลวนะครับ แต่81มันเสียอย่างเดียวนะครับมันไม่คุ้มรองนะครับ แต่หัวดีมากนะ นี่ ปลูกก็70 60 70มั้งความห่างดูอะ ผมว่ามันก็ไม่ห่างเท่าไหร่นะ ก็เพิ่มมันปลูกถี่กว่าผมเลยนะ นี่ครับเกษตรศาสตร์ครับ เกษตรศาสตร์ นี่ท่านเกษตรศาสตร์ครับต้นของผมนี่เขาซื้อมาปลูก แต่ข่าวว่าเขาจะถางเกษตรศาสตร์ทิ้งนะครับปีนี้ เขาว่าไม่คือนะครับว่ามันงามเป็นต้นหรือเปล่า เดี๋ยวขโมยดูเกษตรศาสตร์เขาหน่อยหนึ่งนะครับเป็นยังไง ผมว่าไม่เลวนะเกษตรศาสตร์ปลูกห่างดีนะ ครับดินครับพักดินก็เป็นอย่างนี้นะครับมันพักดิน โอ้เกษตรศาสตร์ได้มีหัวโอ้เสียบลึกว่ะ โอ้เสียบลึกมัน เสียบลึกเกินเกษตรศาสตร์ ครับเกษตรศาสตร์เสียบลึกเกินไปครับ โอ้ยอมรับว่าตรงนี้ไม่มีนี่ครับ ดูครับสภาพมัน6 เดือนกว่านะครับนี่ ก็ได้ครับ โอ้วันนี้เรามาลุยสวนเขานี่เขายิงยาไหมเนี่ย ดูครับมัน6 เดือนกว่านะครับเนี่ย เขาบอกอยู่ครับว่าเสร็จแล้วเขาบอกอยู่ว่าใครต้องก็ถอนไปเขาไม่ถอนนะครับเขาว่าจะไว้ถอนเดือน สิ้นปีครับสิ้นปีนี้เขาจะถอน อันนี้มันผลิใบนี้ทุกคนจะตกใจนะครับมันใบเหลืองนี่มันไม่ได้เน่านะครับคือมันจะเตรียม คือมันจะเอาสารอาหารไปเลี้ยงหัวแล้วครับตอนนี้คือมันจะปล่อยใบทิ้งนะครับ ผมก็จำจาก YouTube มานะครับผมดู YouTube เหมือนกัน บางคนเห็นมันใบเหลืองนี่คิดว่าเน่าไม่ใช่นะครับ นี่คือมันผลิใบลงนะครับ คือสลัดใบออก แล้วมันก็จะลงหัวครับทีนี้ แต่เกษตรศาสตร์ปีนี้ก็เสี่ยด็อดเขาจะถางทิ้งครับ ผมว่าจะมาขอ ตัดเอาไปขายนะครับ แต่เขาอันนี้ทิ้งครับ ขายได้ครับต้นมัน เนี่ยไม่เกษตรศาสตร์นะครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ6ไร่นะครับ6ไร่ นี่ครับ เนี่ยฝั่งนี้เคลียร์ฝั่งนู้นครับ โอ้โหยากต้องพูดถึงครับ อันนี้ถ้าเกิดหัวดีๆครับได้เงินเป็นแสนนะครับเนี่ย6ไร่ถ้าไร่ละ5ตัน 5 5 5 9 10 35 45 25 50 30 ตัน มันเจ้าของสวนมันจะเอา5 6ไอ้50ไอ้อะไร6 5 30มันจะเอา30 ตันนะครับ นะครับมัน โอ้สวยของเขาจริงๆครับนี่ อันนี้คือระเบิดไม่ได้ใส่สักเม็ดนะครับ รองพื้นอย่างเดียวพ่นยาจบเลยครับ ไม่มีการใส่ปุ๋ยอะไรทั้งสิ้นนะครับรองพื้นอย่างเดียวครับ แต่ รองพื้นได้เปรียบนะครับรองพื้น มันจะได้กินตั้งแต่ตอนเล็กมาเลยครับตอนเด็กไปเลยตอน เราเสียบออกรากมาคือมันจะได้กินปุ๋ยเลยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือสำหรับคนไม่มีเวลา ข้อดีคืออย่างหนึ่งคือคนไม่มีเวลาครับคือเรารองพื้นแล้วเรา เสียบเสร็จอะไรเสร็จรอหญ้าขึ้นมาพ่นยาแล้วก็ทำงานอื่นได้ครับเราไม่ต้องมาดูแลอะไรมากมายครับถ้าเอาหญ้าอยู่แล้ว ถ้าปุ๋ยมันทำงานก็ไม่จะคลุมร่องแบบนี้แหละครับ วันนี้รู้สึกว่าจะงามต้นนะครับความคิดผม หัวไม่ใหญ่นะมันแบบนี้ครับมันจะอาศัยหัวเยอะ ของผมปีที่แล้วต้นเล็กๆโอ้โหหัวยังใหญ่ครับ นี่ครับมัน6 เดือนครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ผมเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับผม